ยิวฉัตรมงคลร่วมใจ ก้อง ห้วยไร่ ทุ่ม1 ล้านหนุนชายแดน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกคนบันเทิงนะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆ มาฝากกันค่ะ เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่านอกจากบทบาทบนเวทีและหน้าจอแล้ว ศิลปินไทยก็ยังคงเป็นที่พึ่ง และเป็นกำลังใจสำคัญให้กับสังคมเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่บ้านเมืองของเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่เปราะบางค่ะ เราจะไปดูกันว่า ยิวฉัตรมงคล และก้อง ห้วยไร่ สองคนดังที่หลายคนรู้จักกันดี ได้ร่วมมือกันสร้างปรากฏการณ์แห่งน้ำใจได้อย่างไรค่ะ ช่วงนี้ข่าวความเคลื่อนไหวบริเวณชายแดนไทย-กัมพูชา เป็นที่จับตาของประชาชนทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ การปะทะที่เกิดขึ้น สร้างความกังวลใจให้กับพี่น้องที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน รวมถึงเหล่าทหารกล้าที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ ปกป้องอธิปไตยของเราค่ะ สถานการณ์แบบนี้ต้องการกำลังใจและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนอย่างมากเลยค่ะ และท่ามกลางสถานการณ์ที่อ่อนไหวนี้ ก็ได้มีเรื่องราวที่ทำให้คนไทยอบอุ่นหัวใจค่ะ เมื่อนักร้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชนอย่างก้อง ห้วยไร่ ได้แสดงออกถึงน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ และรวดเร็วอย่างที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยค่ะ เขาตัดสินใจควักเงินส่วนตัวถึง 1 ล้านบาท เพื่อนำไปจัดตั้งโรงทานช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ต้องอพยพหนีภัย และยังดูแลเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามพื้นที่ชายแดนอีสานใต้ ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงอีกด้วยค่ะ นี่เป็นการกระทำที่แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของผู้ให้ที่แท้จริงของก้อง ห้วยไร่ ที่ไม่เคยลังเลที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือสังคมในยามยากลำบากค่ะ ความประทับใจยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เมื่อยิวฉัตรมงคล สามีของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และคุณพ่อลูกสองคนล่าสุดก็ได้เห็นถึงน้ำใจของพี่ชายคนสนิทอย่างก้อง ห้วยไร่ค่ะ ยิวเองก็ไม่นิ่งเฉย เขาได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความเป็นห่วง และให้กำลังใจเหล่าทหารหาญที่เสียสละเพื่อประเทศชาติอย่างเต็มที่เลยนะคะ และสิ่งที่ทำให้แฟนๆ ได้เห็นถึงความผูกพันและน้ำใจที่ส่งต่อกัน ก็คือการที่ยิวได้เปิดเผยภาพแชทส่วนตัวที่คุยกับก้อง ห้วยไร่ ในบทสนทนานั้น เผยให้เห็นชัดเจนถึงความตั้งใจของก้อง ห้วยไร่ ที่บอกว่าจะโอนเงิน 1 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดน และเมื่อยิวได้เห็นถึงน้ำใจอันยิ่งใหญ่นี้ เขาก็ไม่รอช้าค่ะ ร่วมสมทบทุนไปอีก 10,000 บาททันที แม้จะเป็นจำนวนที่แตกต่างกัน แต่ก็แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่พร้อมให้ และความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองไม่แพ้กันเลยนะคะ พร้อมกันนี้ยิวยังได้เขียนแคปชั่นที่น่าประทับใจมากๆค่ะ โดยกล่าวชื่นชมก้อง ห้วยไร่อย่างจริงใจว่า รอยเท้าที่ควรค่าแก่การเดินตาม และรักพี่ครับ ซึ่งข้อความเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเคารพในน้ำใจของรุ่นพี่ และความผูกพันที่ก่อเกิดจากความปรารถนาดีต่อสังคมร่วมกันค่ะ เรื่องราวของก้อง ห้วยไร่ และยิว ฉัตรมงคลในครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะว่า คนบันเทิงก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของสังคมค่ะ พวกเขาไม่เพียงสร้างความสุขผ่านเสียงเพลงและผลงาน แต่ยังพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาแบ่งปัน เสียสละ และเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในยามที่บ้านเมืองต้องการค่ะ เป็นภาพที่ทำให้เราได้เห็นว่า น้ำใจคนไทยนั้นยิ่งใหญ่เสมอ และพร้อมที่จะรวมพลังกันในทุกสถานการณ์ นี่แหละค่ะคือพลังบวกที่เราต้องการในสังคมของเราจริง ๆ ค่ะ